สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ การเลี้ยงปลาสวยงามมากดีกว่าครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ย ก็ต้องมีบ่อปลาเล็กๆ หรือไม่ก็อยากเลี้ยงปลา แต่อาจจะติดปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเราเลี้ยงปลาแล้วเนี่ยการดูแลหรือว่าเรื่องออกซิเจนเนี่ยสำคัญไหมสำหรับปลา เราจำเป็นต้องใส่ต้องดูแลหรือเปล่า วันนี้นะครับผมยกตัวอย่างปลามา 5 ชนิด 6 ชนิดนะครับ ประมาณเพิ่มมาอีกชนิดหนึ่งให้เลยนะครับ เป็นปลาที่โดดเด่นมากนะครับในปัจจุบันพูดถึงแล้วเนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักนะครับ แล้วสามารถที่เราจะเลี้ยงโดยที่เราไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้นะครับ การดูแลก็ไม่ยากเกินไป นะครับ อันนี้เรามาพูดถึงชนิดแรกก่อนเลย ชนิดแรกเนี่ยผมจะพูดถึงปลาหางนกยุงนะครับ เพราะถือว่าเป็นราชินีแห่งปลาสวยงามเลยก็ได้ที่เป็นตัวเล็กๆนะครับ ปลาหางนกยุงเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นปลาน้ำจืดนะที่มีขนาดเล็กและมีความสวยงาม จะชอบอยู่กันเป็นฝูงนะครับ เวลาเราให้อาหารสังเกตเลยว่าจะแบบเข้ามากินอาหารรวมๆกันแบบดูแล้วน่ารักดีนะครับ แล้วก็ สามารถแพร่ขยายพันธุ์ง่ายมากเลย บางทีเราซื้อมาแค่คู่หนึ่งหรือ2คู่นะครับ แป๊บเดียวครับ เดือน2เดือนนี่โอ้โหลูกเต็มบ่อเลยนะครับ แล้วก็นิยมที่จะเลี้ยงใน อ่างปลาอ่างบัว นะครับ เพราะว่าเลี้ยงง่ายและราคาก็ไม่แพงเกินไปด้วย ที่สำคัญนะครับผม ปลาหางนกยุงเนี่ยถือว่าช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลายได้เป็นอย่างดีเลยครับ สามารถที่จะเลี้ยงในตู้ปลานะครับได้ เพราะว่าเราจะเห็นความสวยงามของหางปลาหางนกยุงนะครับ จะพลิ้วไหวไปตามสายน้ำเลยนะครับ ถ้าเลี้ยงได้หลายตัวในตู้เดียวกันเนี่ย แล้วเราใส่พวกไม้น้ำลงไปหน่อยนะครับ จะเพิ่มความสวยงามได้เป็นอย่างมากเลยและเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ ไม้น้ำเราก็หาซื้อง่ายๆเลยตามสวนจตุจักรนะครับ ต้นละ10 บาท แต่ถ้าให้ผมแนะนำไม้น้ำในการเลี้ยงในตู้ปลานะ ผมแนะนำเป็นพวกสาหร่ายหางกระรอกกับ สาหร่ายนะครับ มันจะแบบใส่แล้วมันจะสวยมากเวลาที่ปลาว่ายไปตามพวกสาหร่ายพวกนี้นะครับผม ตัวที่2ผมจะพูดถึง ปลาสอดนะครับ ปลาสอดนี่ถือว่าตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยที่เราจะนิยมเลี้ยงกันในสมัยเด็กๆ ตอนเรียนอยู่ ประถมนะครับ ปลาสอดเนี่ยเวลาออกลูกทีเนี่ยประมาณครั้งหนึ่งถึง 20 ตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายมากๆ ชอบกินพวกพืชน้ำนะครับ ตะไคร่ แล้วก็ ลูกไรยุงอะไรเงี้ยกินได้หมดเลย และที่สำคัญคือปลาสอดเนี่ย สามารถกินพวกสาหร่ายที่ติดตามขอบบ่อได้นะครับ แล้วเวลา มีหลายสีด้วยนะครับ ปลาสอดจะมีทั้ง สี แดง สีส้ม สีดำ แต่ที่ผมนิยมเลี้ยงเลยก็จะเป็นสีแดงนะครับ และปลาสอดเนี่ยนะครับ ก็ มันจะมีทั้งเดี๋ยวนี้มันพัฒนาสายพันธุ์มาจะมีทั้งหางของเขาเรียกว่าไง หางเป็นครีบนะครับ หางดาบนะครับ และปลาสอดธรรมดาอย่างเงี้ยหางดาบนะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นที่นิยมมากเวลามันออกลูกมาเนี่ยโอ้โหรู้เลยครับว่าลูกมันนี่ออกลูกเป็นตัวนะครับ ตัวเล็กๆเต็มบ่อเลยโอ้โหเห็นแล้วแบบสวยงามมาก แต่จะให้ใส่ไม้น้ำเลี้ยงปลาสอดก็ขอแนะนำว่าเป็นสาหร่ายสวยจริงๆครับ พวกสาหร่ายหางกระรอกสาหร่ายตีนเป็ดเนี่ยใส่แล้วมันสวย แล้วลูกปลาเนี่ยสามารถที่จะไปหลบตามสาหร่ายพวกนี้ได้นะครับ อันที่3ที่ผมจะพูดถึงปลาอีกตัวหนึ่งที่ไม่ต้องเลี้ยงโดยออกซิเจนก็คือปลากัด พอพูดถึงปลากัดเรารู้เลยครับ เป็นที่นิยมของคนไทยมากและของเด็กๆมาก ไม่ว่าจะเป็นปลากัดหม้อ ปลากัดจีนนะครับ แล้วทุกวันนี้ ปลากัดเนี่ยมีการเขาเรียกว่า ยังไงอะพัฒนาสายพันธุ์ พัฒนาสี บางตัวเนี่ยเป็นราคาเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับ อย่างที่เป็น สีธงชาติอย่างเงี้ยหรือว่าสีทองนะครับ ตามสวนจตุจักรก็ขายไม่แพง ก็ตัวหนึ่งขั้นต่ำก็5บาท10บาทนะครับ ปลากัดจีนก็จะพิ้วนิดนึง มีหางแฉก มีหางหลายอย่างมากเลยผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเคยเดินตามสวนจตุจักรจะเห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็แล้วเลี้ยงง่ายด้วยปลากัดนี่เน้นนิดนึงนะครับผม ถ้าจะเลี้ยงรวมเนี่ยจะต้องเป็นปลาที่เกิดในคอกเดียวกันนะครับ ถึงสามารถที่จะเลี้ยงรวมกันได้ นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่คอกเดียวกันเนี่ยมันจะกัดกัน เพราะปลากัดเนี่ยจะชอบอยู่เดี่ยวๆ แล้วเวลาเลี้ยงปลากัดจริงๆนี้ก็เลี้ยงง่ายมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงในขวดโหล หรือขวดน้ำพลาสติกที่เขาทิ้งตามหน้ากองขยะหรือตามหน้าเซเว่นอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะเอามาใส่เลี้ยงปลากัดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพูดไป เลยไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเน้นย้ำบางตัวอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกปลาอีกตัวหนึ่งตัวที่4นะครับ คือปลาบอลลูน ปลาบอลลูนนี่ถือว่าผมตอนหลังๆนี่ก็เริ่มชอบนะครับ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนมันกลายพันธุ์มาจากปลาสอด ท้องมันจะกลมๆหน่อย แล้วนี่บอกเลยว่ามันมีหลายสีสันมากที่สำคัญคือมันออกลูกเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่บ้านผมเนี่ยเลี้ยงนะครับตอนแรกไม่ค่อยชอบเลี้ยงครับชอบเลี้ยงปลาสอดมากกว่า แต่พอ ได้ปลาบอลลูนมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันออกลูกเยอะมากๆแล้วมันสวยนะครับแล้วเราก็โอเคตอนหลังก็เลยเริ่มหันมาเลี้ยงแล้วก็กินพวกสาหร่ายเหมือนกันกินอาหารเม็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็ปลาอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับปลานี่ถือว่าทุกคนต้องเคยเลี้ยงมาก่อน นั่นคือปลาทองนะครับปลาเงินปลาทองปลาเงินปลาทองนี่ก็ ต้องบอกก่อนว่าจะไม่ได้ออกลูกเป็นตัวนะครับแต่ว่าจะออกเป็นเขาเรียกว่าเป็นไข่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่นิยมเลี้ยงของคุณแต่ผมมองว่าปลาเงินปลาทองเนี่ยหนึ่งคุณต้องขยันเปลี่ยนน้ำพื้นที่เนี่ยต้องให้มันกว้างนิดนึงและอย่าเลี้ยงเยอะเพราะว่าถ้าเลี้ยงเยอะเนี่ยปัญหาของปลาเงินปลาทองเนี่ยคือมันจะเป็นเชื้อโรคนะครับพอมันเป็นเชื้อโรคแล้วเนี่ย มันจะตายบางทีตายยกบ่อเลยอะนะครับรักษายากปลาเงินปลาทองแต่ต้องยอมรับว่าความสวยงามมีนะครับเลี้ยงเป็นคู่สัก2ตัว4ตัวเนี่ยกำลังได้ตัวแล้วก็ บ่ออะไรพวกนี้ต้องพยายามดูนิดนึงนะครับหาที่มันกว้างๆนิดนึงเพราะปลาพวกนี้ มันสามารถไม่ต้องใส่ออกซิเจนก็ได้แต่ว่าต้องมีพื้นที่หนึ่งพื้นที่แล้วก็ต้องพยายามที่จะเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ อันนี้ในรูปเนี่ยผมก็พยายามที่จะ หารูปที่ให้เห็นชัดเลยนะครับว่าทั้งไม้น้ำทั้งการจัดนะครับแต่ละรูปเนี่ยบางทีก็มาจากหลายๆที่ต้องขออนุญาตแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับก็คือขอเอามา นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันไม่มีเจตนาที่จะเอาไปขายหรือไปทำอะไรให้เกิดรายได้นะครับแต่ก็คืออยากให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าไม้น้ำเนี่ยเวลาที่เราจัดนะครับหรือภาชนะในการเลี้ยงเนี่ยถ้าเราเอาไปเลี้ยงตรงหน้าบ้านเนี่ยเราจะเลี้ยงด้วยภาชนะตัวไหนได้บ้างนะครับอย่างปลากัดเนี่ยเห็นไหมครับขวดโหล แต่เราก็สามารถที่จะหาตามท้องตลาดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขวดแบนอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะใส่สาหร่ายเข้าไปนะครับใครที่มีพื้นที่น้อยก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ที่จะ เรียกว่าอะไรนะภาชนะที่จะใส่เลี้ยงเนี่ยให้มันกว้างเกินไปนะครับแค่มุมเล็กๆก็ได้เพราะบางคนอยู่หอนะครับบางคนเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์โฮมสำหรับ พี่ๆท่านไหนที่มีบ้านเดี่ยวก็โอเคหน่อยมีพื้นที่หน่อยนะครับแต่จริงๆเนี่ยเห็นไหมฮะเราจัดเล็กๆเนี่ยภายในบ้านเนี่ย เวลาที่เราเหนื่อยจากทำงานมาแล้วเรามองไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันสบายตานะครับสบายแบบ สบายหูสบายตาผ่อนคลายได้เห็นไหมครับนะครับและที่สำคัญอยากจะบอกพี่ๆไว้เลยว่าถ้าเราจะเลี้ยงปลาเนี่ยก็ ต้องขยันเปลี่ยนน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามดูดขี้มันออกอะไรมันออกนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยทิ้งเลยเนี่ยมันก็ จะทำให้น้ำมันเริ่มเน่านะครับใส่เวลาที่เราเปลี่ยนน้ำเนี่ยก็เราไม่จำเป็นต้องถ่ายออกทั้งหมดนะครับดูดขี้ปลาออกให้เหลือสักน้ำสมมติเราเต็มบ่อเราก็ให้มันเหลือสักครึ่งบ่อนะครับพอมันเหลือสักครึ่งบ่อแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใส่น้ำก๊อกนะครับเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับอันเนี้ยปลาจะไม่ตายหรือว่าถ้าเรา จะลองน้ำเก็บไว้ก่อนก็ได้เพื่อให้มันหมดพวกเหมือนกลิ่นคลอรีนนะครับผมหลังจากนั้นเราถึงเอามาเทใส่บ่อปลาที่เราเตรียมไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเวลาที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนซื้อปลามาผมไม่แน่ใจว่าพอจะทราบหรือยังแต่ถ้าคนยังไม่ทราบผมก็ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะเวลาเราซื้อปลามาปุ๊บเนี่ยเราจะเอาลงบ่อเนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบเทใส่นะครับเพราะว่าควรจะแช่ไว้เอาถุงนั้นแช่ไว้ในบ่อก่อนนะครับประมาณสัก30นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งปลาไม่ตายครับแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บพอมันเริ่มปรับสภาพน้ำได้แล้วเนี่ยคือถุงน้ำในถุงกับน้ำข้างนอกมันเริ่มปรับสภาพหากันได้เนี่ยเราก็ค่อยๆเทลงไปนะครับอันนี้เป็นปลาบอลลูนนะครับผมเห็นไหมครับท้องจะใหญ่แล้วก็มีหลายสีด้วยมีทั้งสีส้มสีขาวสีดำนะครับสีออกแดงๆก็มีนะครับปัจจุบันมีสีผสมด้วยเป็นเช่นตัวก็จะมีทั้งเนี่ยเห็นไหมมีลายจุดขาวจุดดำนะครับแล้วก็บางทีก็มีสีทองด้วยเนี่ยอันนี้เป็นตู้ปลานะแต่ที่จตุจักรของทางแถวหมอชิดเนี่ยเขาขายตัวละ2บาทนะแต่ว่าต้องซื้อประมาณ10ตัวขึ้นไปนะครับเห็นไหมมีสีทองด้วยเห็นไหมครับแล้วเวลาที่เราเลี้ยงเนี่ยเราจะใส่บัวก็ได้นะครับเลี้ยงในตู้ก็ได้เห็นไหมครับแล้วก็ นี่อันนี้บอลลูนนะครับแล้วก็ ยาซึ่งควรจะมีติดไว้เลยนะครับ คือยาเหลืองมันจะอยู่ที่ท้ายนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นซื้อติดไปเลยครับเวลาที่เราเท พยายามใส่สักนิดนึงไม่ต้องมากครับโรยๆไปที่น้ำเนี่ยมันจะช่วยป้องกันพวกเชื้อราพวกอะไรได้อันนี้นะครับเป็นปลาตัวสุดท้ายที่ผมจะบอกพี่ๆนะครับก็คือเขาชื่อว่าปลาเซลฟิลมอรี่นะครับปลาตัวนี้มันจะเด่นมากเลยมันมาจากพวกเหมือนอเมริกานะครับคือมันจะมีกระดองเขาเรียกกระโดงข้างหลังเนี่ยมันจะสูงมากใหญ่มากเวลาที่มันพองตัวสวยงามมากแล้วก็มีหลายสีด้วยนะครับ เคล็ดลับอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราเขาบอกว่าเวลาที่เราเลี้ยงปลาแล้วเราอยากจะให้ปลาหางนกยูงของเราเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าหางใหญ่กระโดงสวยเขาให้เอาปลาพวกนี้ครับไปใส่รวมกับปลาหางนกยูง นะครับเพราะมันจะผสมพันธุ์กันได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเคยอ่านตำราแล้วเขาสอนให้เอาไปใส่ แล้วปลาหางนกยูงของคุณมันจะกระโดงแบบว่าใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะครับบางคำอันไหนถ้าพูดผิดเพี้ยนไปไงก็ขอโทษด้วยนะครับก็พยายามที่จะนำเอาข้อมูลดีๆข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้พี่ๆทุกคนนะครับปลาพวกนี้บอกเลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะลงคลิปที่บ้านที่ถ่ายให้เห็นนะครับกับบ่อปลาบ่อปลานี่ผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบ่อปูน นะครับ เป็นบ่อปูนแล้วผมก็จะเลี้ยงเยอะมากนะครับ เลี้ยงทุกอย่างเลย เวลากลับมาบ้านทีก็ ให้ จะกลับดึกจะไม่ค่อยเห็น ต้องเห็นตอนเช้า พอเช้ามาให้อาหารปลาโอ้โหแบบทั้งลูกปลาทั้งอะไรก็มากิน แต่ถ้าเลี้ยงปลาหางนกยุงต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังนกแค่นั้นเอง เขาเรียกว่านกกังเขนน่ะ มันจะชอบมาจิกพวกลูกปลาไปกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตะแกรงกั้นเอาไว้หรือแผ่นซีดีแขวนไว้ เพราะพวกนี้มันจะกลัวนะครับ อันนี้ปลานี่นะ ปลาบอลลูนนะ เห็นไหมครับ มีหลายสีเลยเนี่ย ดูเดี๋ยวหางเขาเรียกว่าหางบ่วงด้วย เมื่อกี้ผม ปลาสอดก็มีหางบ่วงกันนะ เดี๋ยวนี้ครับ มันพัฒนาสายพันธุ์มาก็มีเหมือนกัน อันนี้ปลากุหลาบแดงนะ กุหลาบแดง ลืมพูดเรื่องปลากุหลาบแดงเลย ปลากุหลาบแดงก็เลี้ยงง่ายนะครับ และสีจะสดมาก เนี่ยปลากุหลาบแดงตัวสีแดงนะครับ สีจะสดมาก ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะเรียวเรียวยาว แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยท้องมันจะใหญ่นิดนึงนะครับ ปลาจะสังเกตง่ายนะครับ ซื้อมาเลี้ยง แต่ถ้าเป็นผมผมจะชอบปลาสอดนะ อย่างเงี้ยตัวผู้นะครับ สังเกตตัวมันจะเรียวยาวนิดนึง หางบ่วงด้วย แล้วเห็นไหมฮะ มันจะมีจุดหลายๆจุดเลย มีสีดำ สีทอง อันนี้สีดำอย่างเดียวเห็นปะ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยพี่ๆครับ อันนี้จะเป็นสีขาว บอลลูนสีขาว หางบ่วง อันนี้คือยาเหลืองนะที่ผมบอกไว้ครับเนี่ยคือยาเหลืองนะฮะ สามารถที่จะใส่ ในน้ำให้ปลาได้ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นที่บ้านผมนะครับถ่ายมาตอนเช้านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาหน้าบ้านนะครับ
เห็นไหมผมก็จะเป็นบ่อปูนนะครับนี้เป็นที่บ้านนะชอบเลี้ยงปลามาก
เลี้ยงไว้ ผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงปลามากนะครับก็จะมีประมาณสักเสร็จแต่ผมเป็นคนที่ 3-4 บ่อได้
ก็จะประมาณสัก
นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
7-8 บ่อ
ปลากุหลาบ
นะครับ ในบ่อก็จะมีสาหร่ายหางกระรอก
นะครับเนี่ยปลากุหลาบปลาหางนกยูง
มีต้นเล็กๆเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ไม่รู้ต้นอะไรซื้อมาจากสวนจตุจักรนะครับ
นะแล้วก็ใส่พวกสาหร่ายหางกระรอกเข้าไปนิดนึง
มัน คล้ายๆเหมือนต้นบัว
มันจะเป็นธรรมชาติหน่อย
นะครับ แล้วก็จะมีปลานี่เห็นไหมฮะใส่
บ่อนี้เมื่อก่อนนี้จะเลี้ยงพวกปลาบอลลูนนะจะเยอะนะครับเนี่ยปลาบอลลูน
พยายามจัดให้มันเหมือนธรรมชาติเลย
ตอนหลัง
เพราะว่าเวลาเรากลับมาเราเห็นไม้เขียวๆ
มันตายมั่งเลยมั่งก็เขาไม่ได้เลี้ยง
และปลาเองก็อยู่ในแบบ
แต่มันจะมีลูกอยู่นะครับ
เหมือนธรรมชาติ
แต่เลี้ยงปลาพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะต้องระวังไอ้พวก
โรยอาหารให้นะครับมีที่หลบของลูกปลา
นกกางเขน
บ่อนี้นี่กำลังจะล้าง เพราะว่ามันเป็นปลากระดี
ถ้ายิ่งเป็นพวกปลาหางนกยูงนี่ต้องระวังพวกนกกางเขนเลยนะครับ
นะครับ บ่อนี้ส่วนใหญ่เป็นหางนกยูงนะครับเป็นหางนกยูง
เห็นไหมฮะ พวกปลา
นี่ฮะลูกๆมันเต็มเลย
อันนี้ป ลาหางนกยูงเห็นไหมครับ
นะครับส่วนตัวพ่อแม่ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว
ตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้นกกางเขนเอาไปกินหรือยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็
ครับสวัสดีครับ
รวมๆก็จะมีปลาดอกกุหลาบด้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
นี่มา บ่อหนึ่งเห็นไหม บ่อนี้จะมีพวกลูกปลา
แต่ละคลิปเนี่ยที่ทำมาเนี่ยก็คือ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับสนใจเนี่ยก็สามารถ
นี่เป็นพวกลูกปลาบอลลูนนะ เนี่ย
ไปทำได้นะครับเนี่ยผมไม่ได้ใช้ออกซิเจนเลยนะ
บอลลูน เห็นไหมฮะลูกมันเต็มเลย
สามารถที่จะเลี้ยงที่จะ
แล้วก็มีเป็นพวกตัวแม่มันเนี่ยเห็นไหม
ซื้อมาเลี้ยงมาอะไรได้นะครับแล้วก็บ่อเราก็หาเองก็ได้กะละมังก็ได้อะไรก็ได้นะครับใส่แล้วก็ใส่พวกพันไม้น้ำลงไปหน่อยให้มันดูแบบสดใส
เพราะปลาบอลลูนนี่ต้องบอก เพื่อนๆเลยว่ามันออกลูก ง่ายมาก นะครับแป๊บเดียวก็ออกลูกแล้วเนี่ย
วันหยุดนิดนึงมานั่งดูเพลินๆตาครับ
ของผมนี่ล่อเข้าไปตั้งเกือบ
ล้าง
เป็น10คอกได้แล้วมั้งออกมา
ดูดขี้ปงขี้ปลาออกเห็นไหมลูกมันเต็มเลยเห็นไหมครับ
ส่วนใหญ่พอออกมาก็
ลูกมันเยอะมากอันนี้เป็นลูกของปลา
แบ่งให้คนอื่นเข้าไปมั่งนะครับ
บอลลูนนะครับ แล้วก็ลูกปลาสอด
เนี่ยตัวพ่อแม่มันเห็นไหม
แล้วก็มีปลา
เลี้ยงรวมมีหอยนี่
อะไรนะที่ผมพูดไปสุดทายเลยเนี่ยปลาเซลฟิมมอรี่ที่กระดองใหญ่ๆนะครับ
มีห้อยแอปเปิลด้วยนะยังอยู่นะเนี่ยหอยแอปเปิล
กระดองใหญ่ๆเนี่ย
นะครับ
สวยสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาพวกตุ๊กตาจัดไปหน่อย
ข้างหน้านี่ประมาณสัก 7-8 บ่อได้
วันหยุดเนี่ยผมไม่ได้ไปไหนเลยนั่งดูแต่ปลานี่แหละครับเนี่ย
ผม
แค่ดูดน้ำออกครึ่งหนึ่งก็หมดเวลาแล้วเนี่ยฮะแต่มันมีความสุขนะครับพี่ๆครับเพื่อนๆฮะ
จะใส่พวกหอย โทษทีใส่พวกสาหร่าย นะ ดู เห็นไหม
อันนี้ให้อาหารตอนเช้าอันนี้เห็นไหมฮะปลาสีแดงนี่ฮะกุหลาบ
ตอนเช้านี้ให้อาหาร จะใส่พวกสาหร่ายหางกระรอกสาหร่ายตีนเป็ดอะไรเงี้ยให้มัน
แล้วก็พอใส่รวมๆกันมันเหมือนกับมีความสัมพันธ์กัน
นะครับ ให้มันเป็นธรรมชาติ ส่วนหน้าบ้านนี่ก็จัดเรียงกันซ้อนกันให้มันเป็นธรรมชาตินิดนึง
ทีนี้มันไม่รู้เป็นลูกของตัวไหนเลยที่มันเต็มไปหมดสีมันจะมีสีแทรกเข้ามา
ซ้อน
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ
วางให้มันเป็นระดับ
บ้านผมใช้เป็นบ่อปูนนะ
นะครับ และส่วนใหญ่เน้นเลยเพื่อนๆดูได้เลยฮะเนี่ยว่า
อันเนี้ยใบหนึ่งก็ตกประมาณสัก 150 บาท170บาท
ผมไม่ใช้ออกซิเจนเลยนะ
ซึ่งจริงๆแล้วบ่อปูนมันดีอย่างคือ
ไม่ใช้ตัวออกเลยนะตำออก
เวลาที่มันโดนแดดโดนอะไรน้ำมันจะ
คือปล่อยเป็นธรรมชาติเลยแต่ว่าอาศัย
ไม่ร้อนนะครับ
ถ่ายน้ำหน่อย
แล้วก็มีต้นไม้ทั่วไป
นะครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ถ่ายพวกขี้ลงขี้เลนออกเพราะเวลาที่
อันนี้ตั้งอยู่ภายใต้ต้นมะม่วงนะครับ สวยงามมาก
รถมันวิ่งมันมีพวกผงพวกอะไรเนี่ยขี้ฝุ่นมันลงไป
สำหรับผมนะผมพอใจเลยเนี่ย คือรู้สึกมีความสุขแล้วก็ไปหาซื้อปลาแบบสีแปลกๆมาใส่เพิ่มมันให้มัน
ก็ถ่ายหน่อย นะครับดูบ่อนี้ บ่อนี้เป็นหางนกยุง
ออกลูก ผมจะพยายามเน้นปลาที่มันเขาเรียกว่า
เห็นไหมลูกมัน เต็มเลย หางนกยุงนี่เป็นหางนกยุงที่แบบว่า
มันออกลูกได้อะครับออกลูกเลยไม่ออกไข่เพราะว่าถ้าออกลูกเลยเราก็จะเห็น
ทั้งช้อนมาด้วยนะครับช้อนมาด้วยแล้วก็เป็นที่มันออกลูกมาด้วยนะครับ
ออกไข่เราไม่รู้บางทีไปเจอตัวนู้นจับกินตัวนี้จับกินมันก็หมดไป
หางนกยุงถ้าน้ำล้นๆประมาณนี้ต้องระวังนิดนึงนะ
นะครับ ปลาที่ผมพูดมาเนี่ยเลี้ยงโดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนเลยนะ
ระวังอะไรรู้ไหม นกกางเขนมันชอบเข้ามา
ยกเว้น
นะครับ
ขอโทษทีฮะ
ดูนะครับ
ยกเว้นปลาเงินปลาทอง
เห็นไหม ผมวางเล่น
นะครับ
ระดับเอานะ
ก็ไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้ แต่ว่าเราอย่าเลี้ยงเยอะ
ต้องหาต้นไม้มาเสริมมาอะไรหน่อยเห็นปะ
นะ ส่วนปลากัดก็สวย แต่ผมบอกเลยว่าปลากัดเนี่ย
มันจะมีต้นไม้ให้ความ
จะต้องซื้อที่เป็นคอกเดียวกันนะครับลองสอบถามทางคนขายว่าคอกเดียวกันไหม
ร่มเงาหน่อยปลาไม่ร้อนเกินไป ส่วนถังปูนนี่ก็
ถ้าคอกเดียวกันพี่ๆซื้อเลี้ยงได้เลยมันไม่กัดพอมันโตขึ้นสีมันสวยในบ่อเดียวกัน
ใบละประมาณสัก 150 บาทได้มั้ยไม่ใหญ่เกินไปใบเล็ก
ยังไงก็คลิปนี้ต้อง
นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับยังไงก็สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็